มาแรงจริงๆกับแอปเงินกู้ที่น่าสนใจในเรื่องของความเร็วและง่ายเพราะว่าไม่ต้องมีคนค้ำประกันก็สามารถกู้ได้ รู้ผลได้ไวภายใน ห้า นาทีเท่านั้นรอรับเงินกันได้จริงถึงคนละ ห้าหมื่น บาทเป็นเงินด่วนทันใจที่หลายคนกำลังมองหากันอยู่ที่สำคัญไม่เช็คเครดิตบูโรด้วย สวัสดีครับ Offline Channel ครับพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่องทางการกู้ยืมเงินหรือว่าการแนะนำสินเชื่อต่างๆที่น่าสนใจครับเปิดหัวกันมานะครับก็น่าจะฟังกันดูแล้วเนี่ยน่าสนใจไม่น้อยหลายคนบอกแหมอยากจะลองกู้กันซะแล้วแต่ใจเย็นๆครับก่อนจะลองกู้กันเนี่ยก็มาศึกษาหาข้อมูลกันพร้อมๆกันก่อนนะครับว่าเขาเป็นสินเชื่ออะไรเขาเป็นใครมาจากไหนลูกเต้าเหล่าใครทำได้จริงอย่างที่เขาว่าหรือไม่เพราะว่าก็ต้องเข้าใจนะครับว่าใครก็อยากจะได้เงินกันทั้งนั้นจะไปกู้เงินกับที่ใดก็มีแต่เอกสารเยอะอนุมัติก็นาน บางคนยอมรอนะครับสุดท้ายไม่ผ่านซะอย่างนั้นอะไรกันก็ไม่รู้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้มาดูที่นี่ก็แล้วกันกับที่นี่นะครับเขาเป็นสินเชื่อรายย่อยในประเภท Pico Finance บอกไว้ว่าอนุมัติได้ไวสุดเพียงแค่ห้านาทีและก็รับเงินกันได้เต็มๆไม่มีการหักค่าโน่นค่านี่แต่อย่างใด กู้ได้สูงสุดคนละ ห้าหมื่น บาทตามอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหรือไม่เกิน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันแต่อย่างใด แน่นอนว่าหลายคนฟังแล้วดูแล้วตรงนี้นะครับหลุดปากกันออกมาเลยนะครับว่าเออตัวนี้แหละที่ตามหาแต่อยากจะบอกว่าเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะครับมาดูกันพร้อมๆกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะพลาดท่าให้กับเขาได้ใจเย็นไอ้ทิศสินเชื่อตัวนี้เขาก็คือ Smart Loan จากบริษัท Pico Money Online จำกัด โดยจะให้สมัครด้วยการลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือของเรานะครับทำการกรอกข้อมูลบัตรประชาชน บัญชีธนาคารแล้วก็รอการอนุมัติไม่เกินห้านาที และก็รับเงินเข้าบัญชีง่ายๆกันได้เลยส่วนในเรื่องของเอกสารจะใช้บัตรประชาชนเป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็บัญชีธนาคารที่เราใช้ ส่วนคุณสมบัติที่เขาต้องการนะครับสำหรับผู้ขอกู้จะต้องมีรายได้แบบสม่ำเสมอนะครับกรอกข้อมูลได้ตรงตามความเป็นจริงที่สุดและที่สำคัญต้องมีวินัยทางด้านการเงินเป็นอย่างดีถ้าจ่ายตรงเรื่องของดอกเบี้ยนะครับเขาก็พร้อมที่จะลดให้เสมอครับใครที่สนใจสมัครก็สามารถทำได้นะครับไปสมัครได้ตามที่เราบอกในข้างต้นได้เลยข้อดีของที่นี่นะครับหลักๆเลยก็คือเอกสารเขาน้อยสมัครง่ายอนุมัติได้ไวจริงๆเรื่องของวงเงินนะครับกำลังดีใช้ได้เลยค่าธรรมเนียมก็ไม่เสียด้วยแต่ข้อเสียที่หลายคนนั้นก็ยังกล้าๆกลัวๆนะครับว่าจะลองหรือไม่ลองดีก็คือต้องดาวน์โหลดแอปตัวนี้นะครับจากเว็บไซต์โหลดมาในรูปแบบของไฟล์ แอล พี เค เพราะว่าแอปนี้นะครับเขาไม่ได้มีอยู่ใน Play Store หรือว่า App Store นะครับจะต้องหาดาวน์โหลดจากทางเว็บไซต์ในรูปแบบของไฟล์ แอล พี เค เท่านั้น ซึ่งการหาดาวน์โหลดก็ต้องระมัดระวังตัวให้ดีด้วยนะครับ อย่าพลาดท่าให้กับมิจฉาชีพเอาก็แล้วกัน ส่วนเรื่องอื่นไม่น่ามีปัญหาครับ หากว่าเจอแอปจริงก็กู้ได้จริง รับเงินได้จริงแน่นอนครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ